สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ ผมจะพาทุกท่านนะมาชม พระผงนะครับ พระผงพุทธคุณนะครับ ของวัดโพเลียงนะครับ เห็นไหมฮะ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พระพุทธชินราชนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้เขียนเป็นหล่อพระประธานนะครับ วัดโพเลียงนะครับ ผมกทมนะครับพศสองห้าสามเก้านะครับเป็น อ่าเป็นพระปีสามเก้านะครับ ผมเห็นไหมฮะสภาพก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ผมขอบก็กระเทาะไปเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงกลางเป็นพระพุทธชินราชนะครับ เห็นไหมฮะสวยงามเลยนะครับ สวยสวยงามมากๆนะเราลองมา ลงกล้องนะลงกล้องดูเนื้อหามวลสารกันดีกว่าครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชนะครับ ก็ มวลสารแน่นๆเลยนะครับ ไม่โฟกัสนะฮะ เห็นไหมฮะ มวลสารก็แน่นๆเลยนะครับ ตรงกระเทาะนี่เรามาดูตรงกระเทาะนะฮะเห็นไหมครับ ก็จะมีเม็ดแดงๆฮะเต็มไปหมดเลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่เม็ดแดงๆนะครับ ก็จะมี ตะไบทองด้วยนะครับเห็นไหมครับ มีเศษทองนะตะไบลงไปนะผงทองนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับผม โอเคครับผม นี่ก็สำหรับด้านหน้านะครับ เรามาชมดูด้านหลังกันดีกว่าครับ โอเคนะครับ ด้านหลังก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยครับก็จะเป็นตาห้าสิบปีนะครับ เห็นไหมครับ ของ อ่าถ้า จำไม่ผิดน่าจะเป็นของพระราชินีรเก้านะครับผม เห็นไหมครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะก็จะมีคำว่าห้าสิบปีตรงนี้นะครับ นี่ห้าสิบปีนะครับ เนี่ยเรามา ส่องชมกันดีกว่าครับ นี่ เป็นไงครับ ดูตรงกระเทาะนะฮะ เนื้อหามวลสารอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยครับสำหรับองค์นี้อยู่บนหิ้งนะครับ บนหิ้งที่บ้านผมเองนะครับเอามาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากครับเอา พระผงนะครับผงพุทธคุณนะครับของวัดโพเลียงนะครับ ด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชนะครับเห็นไหมฮะปีสามเก้ามาให้พี่ๆน้อย เอฟ ซี ท่านได้รับชมนะฮะ เห็นไหมครับ ถ้าใครมีเหมือนผมก็กดไลค์ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากครับคลิปสั้นๆนะฮะก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยครับว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้อย เอฟ ซี ท่านได้รับชมนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ